ในคลินิกเนี่ยนะคะจะมีค่ารักษาพยาบาล
ครับใช่
ซึ่งจะเป็นโรคต่างๆเนี่ย1 บาททุกโรคเลย ใครคิดว่ามีโอกาสหรือว่าเดือดร้อนในเรื่องการรักษา ก็มาที่นี่ คลินิกเนี้ยจะอยู่ตรงข้ามกับเยื้องๆกับห้างตั้งหัวเสงซึ่งเป็นห้างเก่าแก่ของบางลำพู อะไรทำให้แบบคุณสุรัตน์เนี่ยคิดที่จะเปิดคลินิกแบบนี้ขึ้นมา
แม่เข้าโรงพยาบาลเพราะว่า
อ๋อ
คุณแม่ผมเนี่ยเป็นทั้งเบาหวานโรคหัวใจหลายโรคครับคอเลสเตอรอลด้วย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็พอดีช่วงนั้นตอนนี้คุณแม่เข้า ICU นะ แล้วก็ โอกาสรอด 50% เท่านั้น ก็แน่นอนนะครับทุกคนก็ต้องตกใจนะครับลูกๆก็เลยคิดว่าเราจะทำยังไง
ใช่ใช่
ถ้าคุณแม่หายเนี่ยเราจะเปิดคลินิกรักษาฟรีตลอดชีวิตที่เรามีชีวิตอยู่
คุณสุรัตน์เปิดคลินิกมากี่ปีแล้วอะคะ
ตั้งแต่อดีตปัจจุบันก็ นี่ย่างเข้าปีที่ 20 ครับ
20 ปีเลยเหรอคะ เปิดวันไหนบ้างอะคะ
ก็เลยตอนนี้ก็จะเปิดศุกร์ เสาร์อาทิตย์จันทร์ระหว่างวันศุกร์กับวันจันทร์ให้ตั้งแต่ 5 โมงเย็นถึง 3 ทุ่มส่วนวันเสาร์อาทิตย์เนี่ย เราก็จะมีการตรวจเบาหวานความดันคอเลสเตอรอล
ค่ะ
ตรวจเลือดดังนั้นก็เลย
ค่ะ
เริ่มแต่ 9 โมงเช้าถึงบ่ายโมงเพื่อให้คนไข้อดน้ำอดอาหาร
ค่ะ อ่า
12 ชั่วโมง
ค่ะ